ลำ น่าจะ3ชุดนะครับ
เพลงต้นอ้อ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอก ก็ นางรำจำปาดงนะคะ ก็กำลังจะรำนะคะ
ของชุดพี่เสือ นะครับทั้งหมด3ชุดเลย
ก็มีนางรำนะคะ มาจากบ้านจำปาดงด้วยนะคะ
จำปาดงก็มาร่วมรำด้วยนะ
เขารำก่อนเรารำทีหลัง
ชุดแรกกำลังจะขึ้น
ลำเพลินกับเพลงเก่า ไม่ลำ
ขอหลบแดดกันด้วยครับ
แดดอีหลี
อ๋อมันมีตู้
อัดคลิปอัดไม่ได้เลย
เอาเพลงไหว้ก่อน ไม่เอาเพลงลำเพลินเพลงลำเพลินเพลงที่สอง
จากจำปาดง ก็ยูทูบเบอร์มีสองท่านนะ มีน้องเฟิร์นแล้วก็เสือพาไปนะครับผม ก็สามท่านก็เป็น นางรำจากจำปาดง
10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พ่ ใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตฐาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำ แต่งบายศรีขึ้นตั้ง มาโคพร้อมดอกพร้อมกันท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
โอ้ย ของใคร
โอ้ย เจ้าเนาะ
ไว้เจ้าก็เอามาตั้งอยู่นี่เนาะ
เจ้าหมุนหยัง
หมุนหยัง ข่อยก็เอากระเป๋าข่อย โอ้ย สมอนเลย
รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อ ฉลองบุญให้คุณคำ ถวายลำให้อยู่ยิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบ่อนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนต์หมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม หมั่นสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละท่านผู้ฟังเอ๋ย โอ้ยน้อ รัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิล ลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานกูสิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ให้ยะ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 สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยน้อชายพ่อเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ กวงจำปานี่ถิ่นฐานพักภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักขุนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปู่ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกถึง6 ทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
นี่ก็เป็น FC นะคะจากเบลเยียมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะสั่งซื้อทุกท่านในช่องแอนแฟมิลี่สวัสดี
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคือการรำของนางรำจากจำปาดง
แม่รำให้ใครนะเมื่อกี้
รำให้คุณสวรินทร์อัครปุตรค่ะ จากประเทศเบลเยียมค่ะ
ครับผมนะคุณสวรินทร์อัครปุตรจากประเทศเบลเยียมนะครับผมก็ให้เสือพาไปนะแล้วก็น้องเฟิร์นแล้วก็นางรำจำปาดงเป็นสะพานบุญให้รำแก้บนเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะรำแก้บน
ครับผมนะครับก็ขอให้คุณสวรินทร์นะจงมีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ
กดให้แม่หน่อยเด้อสิ